ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพินทุกคนนะคะ และก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูพินจะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนและก็เรียนในวิชาภาษาไทยค่ะ และก็วันนี้ค่ะ คุณครูพินจะพาเด็กๆนะคะ ไปทบทวนเรื่องสระนะคะ และก็การอ่านผสมคำค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูพินก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนสระนะคะในภาษาไทยกันค่ะ วันนี้เราจะทบทวนกัน 16 ตัวนะคะ ซึ่งเนื้อหาตัวนี้นะคะ เราจะมีการประเมินพัฒนาการในเดือนสิงหาคมค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เด็กๆอ่านตามครูพินนะคะสระอะกระทะ สระอา ตา สระอีมะลิ สระอี สี สระอือ ตึก สระอือ มือ สระอุ ดุ สระอู อู สระเอ เต สระเอ เซ สระแอ แกะ สระแอ กุญแจ สระโอ โต๊ะ สระโอ แตงโม สระอ เกาะ สระอ ดินสอ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะสามารถจดจำได้ค่ะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านผสมคำด้วยสระทั้งหมด 4 ตัวกันนะคะจะเป็นสระอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลย ค่ะสำหรับสระที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราเรียนไปทั้งหมดจำนวน 4 ตัวด้วยกันค่ะ โดยตัวที่1นะคะที่เราเรียนไปเด็กๆจำได้ไหมคะคือสระอะไรคะ สระอานั่นเองค่ะ และตัวที่2นะคะก็คือสระ อีค่ะ และก็สระตัวต่อไปนะคะก็คือสระ อือ นะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวที่ 4 ค่ะ ก็คือสระ อูนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ สระทั้ง 4 ตัวนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนไปแล้ว และก็ได้มีการนะคะ ฝึกอ่านผสมคำไปแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นการทบทวนนะคะ สระทั้ง 4 ตัว และก็จะให้เด็กๆนะคะ เล่นเกมจับคู่สระค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ครูพินจะมีคำนะคะ ที่ผสมกับสระนะคะ ตัวอย่างให้เด็กๆ ดังนี้ค่ะ มีทั้งหมด 8 คำด้วยกันนะคะ คำแรกเลยนะคะก็คือคำว่า ม อา มา คำที่สองค่ะคำว่า ถอ อือ ถือ คำที่สามนะคะคำว่า ฝอ อี ฝี ค่ะ และก็คำที่สี่นะคะคำว่า ฟอ อู ฟู และก็คำที่ห้านะคะคำว่า สอ อือ สือ ค่ะ และคำต่อไปค่ะคำที่หกคำว่า อ อา อา คำที่เจ็ดนะคะคำว่า หอ อู หู และคำสุดท้ายค่ะคำว่า ตอ อี ตี เห็นไหมคะ ทั้งหมดนะคะมี 8 คำด้วยกันค่ะ ทีนี้นะคะครูพิมจะให้เด็กๆนะคะ จับคู่นะคะคำที่มีสระเหมือนกันค่ะ เด็กๆดูคำทั้ง 8 คำนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะคำที่มีสระอาเห็นไหมคะคำที่มีสระอา มีคำว่าอะไรบ้างคะไหนลองจับคู่สิคะเด็กๆเก่งมากคำว่า ม อา มา คู่กับคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรคะ คำว่า อ อา อา เห็นไหมคะ เหมือนกันก็คือคำที่มีสระอานะคะ จับคู่กันนะคะ เก่งมากค่ะ คำต่อไปค่ะ เราจะจับคู่สระอือคำไหนที่มีสระอือเหมือนกันคะ คำว่าถอ อือ ถือ กับคำว่าอะไรคะเด็กๆคำว่า สอ อือ สือคู่กันนะคะ เป็นคำที่มีสระอือเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะจับคู่สระคำที่มีสระอีคำที่มีสระอีค่ะคำแรกที่มีสระอี ไหนคำไหนกับคำไหนนะคำว่า ฝออีฝี คู่กับคำอะไรคะที่มีสระอีเหมือนกันเลยไหนดูสิคะ คำว่าตออีตีนั่นเองค่ะเป็นคำที่คู่กันนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่มีสระอูนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ คำที่มีสระอู ก็คือตัวสุดท้ายนี้ก็คือคำว่าฟออูฟู และคำว่าอะไรคะคำว่าหออู หูเห็นไหมคะสองคำนี้คู่กันนะคะเพราะว่ามีสระอูเหมือนกันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะการสังเกตคำนะคะที่ผสมสระหรือว่าการเรียนรู้สระนะคะไม่ยากเลยค่ะเด็กๆคลิปนี้นะคะครูพินจะให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่10นะคะในเล่มเสริมทักษะภาษาไทยนะคะคือเล่มนี้นะคะและก็ให้เด็กๆนะคะจับคู่คำที่มีสระเหมือนกันนะคะโดยการให้เด็กโยงเส้นนะคะจากสระนะคะสมมติว่าสระอานะคะก็โยงไปหาคำที่มีสระอานะคะ การบ้านนะคะวันนี้นะคะขอให้เด็กๆตั้งใจนะคะและก็อย่าลืมนะคะถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะครูพินนะคะขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย